คนที่เขาทรงพลังในการใช้ชีวิตทุกวันนะครับ พวกเขาเป็นผู้นำของตัวเอง อย่ามัวแต่ไปโฟกัสเรื่องอื่นนะครับ ให้โฟกัสที่ตัวเอง การสื่อสารกับตัวเองย่อมสำคัญมากครับ ในการที่คุณจะทรงพลังในทุกเช้าและทุกๆวัน ถ้าคุณเป็นผู้นำชีวิตตัวเองได้ คุณก็เป็นผู้นำชีวิตคนอื่นได้ ถ้าคุณขายดีนะให้กับตัวเองได้ อะไรก็ตามครับที่คุณขายดี เช่น ขายไอเดียให้คุณอ่านหนังสือ ขายไอเดียให้คุณนั่งสมาธิ ขายไอเดียให้คุณเนี่ยออกกำลังกายนะ ร่างกายแข็งแรงแต่ละวัน ถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้ คุณก็ขายของให้คนอื่นได้ครับ ถ้าคุณโน้มน้าวใจตัวเองยังไม่ได้ ให้ทำบางสิ่งที่มีวินัยรับผิดชอบ คุณก็โน้มน้าวใจใครไม่ได้จริงไหมครับ ถ้าคุณเองยังคงสงสัยเปรียบเทียบตัวเอง คุณก็คงไปบอกใครไม่ได้ว่าให้เขาโฟกัสจดจ่อกับสิ่งที่เขาต้องการ อะไรก็ตามครับ อยากจะทรงพลังให้เริ่มจากตัวของฉัน ตัวของเราเอง เมื่อเราเริ่มทุกอย่างจากตัวเราเองไม่ต้องรีบครับ ให้เวลาเนี่ยมันบ่มเพาะ เมื่อใดก็ตามครับที่เราเนี่ยบ่มเพาะตัวเองในการฝึกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเนี่ยต้องการแบ่งปันผู้คน วันหนึ่งเมื่อมันอิ่มเต็ม เมื่อมันแบบโอ้มันเต็มจนมันพรั่งพรูครับ มันอยากจะบอก มันอยากจะแบ่งปัน นาทีนั้นแหละครับ คุณจะเริ่มมีคนเคารพ จะเริ่มมีคนฟังคุณเยอะขึ้น การที่จะเป็นผู้นำใครต้องนำตัวเองให้ได้ก่อนนะเพราะฉะนั้นการที่คุณเนี่ยจะโน้มน้าวใจใครให้เข้ามาสู่ธุรกิจคุณนำตัวเองให้ได้ก่อน เป็นต้นแบบที่ดีสำหรับพวกเขา แล้ววันหนึ่งทำให้นกในมือคุณร้อง นกตัวอื่นก็จะบินเข้ามา แล้วเอาไปคิดดูนะครับ โอปป้าอิสานสวัสดีครับ